รถพอเป๋ามาอีหลี มิ่ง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  เจ้าเอาบ่ทันเด้นั่น
มา
<laughs> ลงมาทำแม่ อุ้ยเร็วๆ นั่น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 ว่าและตัว ไอ้ยะ ป้า ขนาดรถเสียงเบาเด้นี่ <laughs> โอ้ยสั่งหน่อยแม่งึดหลาย สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งนะคะ น้องมิ่งมาโรงเรียนแล้ววันนี้ค่ะ ดูเจ้าหน้าที่ แบกถุงเสบียงกระเป๋าเสบียงนะคะนี่ สวัสดีครับมิ่งครับสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะให้น้องมิ่งออกมาวิ่งเล่นนะคะนี่ สิเอาอยู่บ่เนาะสองคนนี่เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ เฮ้ย
ผู้บ่าวเมกา ใส่ผ้าเอี่ยมบักอย่างงามเลยพุ่นอย่างเท่เลยครับ เอาหอยใส่ข้อ ผาดข้อไว้ผาดข้อไว้ ให้มิ่ง ออกมาวิ่งยืดเส้นยืดสายนะคะนี่ เลยมาเลย เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วไฟเด้อนั่นเด้อทั้งนั้นเด้อ
มา
ขออนุญาตนะคุณแม่นะคุณแม่หางดี
มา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  มามา
ขออนุญาตโตลูกไส้หลาจะเข้าเด้อค่ะเด้อ อย่าไปไกลละแม่เขาหลายเด้อ
นี่มามามา
พุ่นน่ะ สำรวจแล้วครับ เอาหอยใส่ข้อไว้ไหม
แล้วก็นี่มัน
อันนี้เรา มากันสองคนนะคะวันนี้ ยังไม่กล้าเอากำไร น้องมิ่งออก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปเขาห้มลูกเขาห้มไปไป ตามพ่อไปเลย ไปเต้าไป
เห็นเอาแล้ว ของลูกแล้วนั่น
เฮ้ยโอ้ยคุณแม่คุณแม่ คุณแม่ป๋าเลย หางดี ไป เล่นยางรถลูกเสย จะข้าวจะข้าวค่ะจะข้าว ดูผู้บ่าวบุญคองไปไหนเนาะวันนี้ไม่เห็นเลยนี่ ไปใส่ พูดน่ะ เอออย่าไปไกลหลายเด้อเต้าเอ้ย
สงสัยได้ยินเสียงรถพ่อเปาอ่ะนี่
ฮะ
สงสัยได้ยินเสียงรถพ่อเปามาแล้วมั้ง
อย่าว่าเถอะเว้ย เจ้าเอาท่านบอนั่น มาพี่มาพี่
มามามา
ล่อมาทั้งพี่
เร็วเร็วเร็ว มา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 
เม้งเม้ง
นี่ มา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  มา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 
อุ้ยไปเอามา
มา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 
มามาลูกมามา พูดอ่ะ
มามา
เหมือนจะสัมผัสได้เนาะ คือจังมีหูทิพตาทิพนี่เนาะเจ้านี่เนาะ มาเลยมาเลย มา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 ทางพี่มาทางพี่
ติดโซ่ไว้นะครับ น่าจะเสียงรถหรือเปล่า
ป้องกันไว้ก่อนจ้า อุ้ยอีหลีเลยนั่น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 
จริงด้วย จริงด้วย
นั่น
ไม่ไป
นั่น อีหลีเลยเดี๋ยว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 
เราลูกไม่เอาไม่เอาเย็นเย็นเย็น
เบาๆนะ รถพอเป่ามาอีหลี มิ่ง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  เจ้าเอาบ่ทันเด้นั่น
นี่ มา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 
แน่แน่ หยุดเลย ไปแล้วนะ ลงมาทำแม่ อุ้ยเร็วเร็ว นั่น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 ว่าละตัว ไอ้ยะ ป้า ขนาดรถเสียงเบาเด้นี่ <laughs> โอ้ยสั่งหน่อยแม่เงืดไหลพูดน่ะ เฮ้ย มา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  ไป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 มาไก่แม่บักยังคักเลยเด้นี่ไป
มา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 เดี๋ยวยางมาเจ้ายางออกไป
ไปไปเร็วเร็ว ไปไปเล่นเล่นเล่น
ยางไปหน้าทุกคนเลย
ไปไปพาแลนพาแลนโลดแลนก่อน ไปลูกไปไป
มายางพี่
ไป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 
มามามาเห็นมาเห็นมา
เอิ้นไปเอิ้นไปเดี๋ยวแม่บ่เห็นแล้วก็ห้องหาอีกไปเร็วเร็ว
มามามา เห็นมาเลยถือโซ่ไว้อยู่
พูด อุ้ยอุ้ยเพิ่งมองทาแลนเพื่อนโอ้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 ย
มาพี่มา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 
ไปหาแม่เลยกลับ
โอ
พุ่นน่ะ
้
ดูทำแกงอีก
มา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 
คือจังหูนี่เด้
เรียนต้องแกง
กะเงืดคือกันโอ้ย
ตะกี้อยี่ใส่
พุ่น
ยางอย่างนี้ดี
ก็เลยปล่อยมาเล่นว่าปล่อยให้มาเล่น
เห็นมันคืนมันหอกกวกกะกวกกะเลย
มายืนอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นตะลึงแบบ
สงสัยเสียเปาสิมาว่ะ
ยืนงงอยู่
มาเลย มามามา
ไปรู้ก็เตี๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามามา
ดีใจหลาย พอเป่าแม่เจี๊ยบมาลาดีใจครับ พูดน่ะ อาจารย์
สูง สูงสูง จำ ต้องใช้โซ่ไว้
<laughs>
เดี๋ยววิ่งไวไปไม่ทัน
บ่กล้าเอาโซ่ออกยังว่าญาติแลนบ่ทัน
จุบก่อนมา ไปแล้วดูตูดดูตูด ตูดใหญ่มากตูดอ้วน
พังพายพังพายพังพาย
สูง สูง สวัสดีวะสวัสดีก่อน
อะไร ไปไหน
แม่เจี๊ยบครับแม่เจี๊ยบได้หยังมาให้ลากินครับ
ได้ซ่อมครับ
สวัสดีครับ
ก้มพ่อให้ก้มลงก้มก้มอย่างนี้หน่อยก้ม
เอามากิน
ก้ม
มากินสมแล้วนี่
กล้วยก็บ่กินมันแก้วก็บ่กินสัตว์นมอย่างเดียววะ
นมเม็ด
ยิ้มแล้วตอนนี้
นั้น คุณแม่ของมิ่งเนาะคุณแม่สุดาพรน่ะ ส่งให้ลังมาเลยหมดครับ หมดครับ หมดครับ กินเก่งมาก กินเก่งมากครับนี่
กินเก่งแล้ว
อันนี้
เพิ่นได้กินของหวานแล้วเพิ่นสิกินติของสมเนาะ เบิ่งติล่ะ
มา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 
กิน
บ่กินเลย เอาบักนัดให้กินก็ยังบ่กิน
มามา เร็วเร็ว ถึง
บ่กล้าปลดฮอดโซ่ออกเนาะเพราะย้านมันแล่นตะเลิดแหม
ไม่กินเลย ช็อกโกแลตนี่ไม่กินเลยนะ คือบ่มักเลยว่ารู้กันแต่ว่าสีขาวนี่กินดีว่ะ เคยป้อนสีขาวกินดีดีเย็น
สีขาวเบิดแล้ว
หมดแล้ว มาหน่อย นี่มา สูงสูง เอ้ยน่ารักขาวะคือน่ารักขาวะ มามา มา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 
อีหยัง
เร็วเร็ว
อีหยังนี่ อีหยังนี่ โอ้ไหนเห็นบ่
นั่น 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 แม่เอิ้นหาแล้ว
ไปทางแม่
มิ่ง
แม่เอิ้นหาแล้วไป
มันจะล่มไหม
โอ้ยอย่ามางัดเถอะ
ได้ยินเสียงคุณแม่เรียกละ ลูกชายก็ยังเซยตุ๋ยอยู่เด้นี่
เรียกครั้งที่หนึ่ง
มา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 
เรียกครั้งที่หนึ่งผ่านไปค่ะ เอาล่อไปล่อไปหาแม่ให้แม่เขาเห็นแม่ไปไปใกล้ๆแม่ไป เดี๋ยวสิแล่นล้มหัวทิ่มหัวขมั่มอีก ไป
มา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 
คุณแม่ลูกอยู่นี่นะคุณแม่นะ แน่แน่ไปใส่นั่นมิ่งเอ้ย
เฮ้ย
เอาบอล
มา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 ไปแล้ว
เอา
มามาไป
ไปแล้วเปล่า
มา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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่ะครั้งที่สองแล้วนะมิ่งนะ มิ่งแม่เอิ้นเทียที่สองแล้วนะ
มาอยู่มา
เอาออกเอาออก
โอ้ย
มาล่อมาล่อสร้างมา
มาลงมา นี่เอา
มามาลูกมามามาแม่เอิ้นหาแล้ว
ไปเลย ไปเลย
มาสูงสูง
พี่
เหยียบตีน
มามามา เร็วเร็วเร็ว
ไปพาไปหาแม่ใกล้ๆเนี่ยไป ไปลูกไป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 ทางนู้นไปทางนู้นไปไป
มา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 
ไปหาแม่ไปหาแม่
สูง สูง
โอ
ไปไป้ไปไปกับไปไป
เสียงแม่ไปไปไป
เรียนได้เลย
ไป
มาพี่มาพี่ เร็วเร็วเร็ว
เอิ้นไปเอิ้นไปไปแล้วไปแล้วพี่น้อง <laughs> อุ้ย ปุ่นไงง่องเลย
คุณแม่เห็นไฟคุณแม่
คุณแม่คุณแม่ลูกอยู่นี่นะคุณแม่นะ
ไปย่างสีบ่ให้แลน สีหมูน่ะ ฮะ
ตีน
เฮ้ย
<laughs>
มามามา
เรียนดีเถอะวะ
มาอย่ามา
ไปหาเมียลูก ไปจุบเมียก่อนน่ะ
เร็ว สูงนี่ สูงแล้วสูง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 
คันเล่นอยู่นี่บริเวณนี้ก็ใครแน่เพิ่นแม่เพิ่นแนมเห็น ไปไกลหลายก็แน่แม่แนมบ่เห็นก็เอิ้นหาแตะลูก
ไป ไป
กดขาไปด้วย
มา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 
กอดกันกอดกันรักพ่อเปารักพ่อเปา เออกอดกันโอ้พุ่นก้าวขา
ขาไกลพอ
เอาจุบมัน
คุณแม่ก็มองดูอยู่นั่นน่ะ <laughs> มาแม่ลูกมาแม่ว่าซั่น ลูกก็เล่น
แม่เรียกสองครั้งแล้วนะวิ่ง
สิกินบ่นี่สิกินบ่นี่
เออ
ไปกันเด้อ มามามา เร็ว
เต้าอ้วน
ไปเลยไปเลย
มามามา เร็วเร็ว
ไปนี่
มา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 
ไปนี่หน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
อืม เอาแล้วลูก
ทับขี้แตกเด้อสิบอกให้ บ่แม่นผู้น้อยๆเด้อนั่นน่ะ
อืม
มามา
เอ้ย
แม่มานี่แม่แม่มานี่แม่แม่มา
แม่แม่บ่สนใจเลย
มากินนี่แม่แม่
ไม่เห็น
<laughs> นมเนาะ
แม่แม่เร็ว
แม่แม่
มามานี่มามา
เสือไปขอไข่
มามามา
ขอไข่บ่
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะเป็น
เร็ว
อืมเห็นไหม
กำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะคะ
ฮะ ตัวนี้
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
เออ
ครับก่อนครับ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 ก่อนเร็วครับก่อน
มึง กี่ฟูไหม
แล้วมาพบกับ
ครับ
โอ้ห่วง
มิ่งใหม่คลิปหน้าค่ะ
มาเดี๋ยว ครับก่อนสวัสดีก่อนเดี๋ยว
ไม่ นี่ไง
คลิปนี้สวัสดีค่ะมิ่งสวัสดีครับก่อน
ถึงแรง
สวัสดีครับก่อน นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
เออ